เนียงว่าไอ้
ไปเข้าไป แล้วแล้วครับ
ไทยกล่องกล่องหนาไปหรอ ไทยกล่องหลัง
เนี่ย ตอน
จักหลับ
โอ้ยเลือดติดติดเหลือง
ไอ้คนเสียกุล เอ้า เว้ยเนาะ เก็บของครับบัดนี้ ถ่ายคลิป เออไม่ได้ถ่ายโดนแล้วครับเตยล่าครับ นี่เบื้องหน้าผมมา
เจ้าก็มีเรื่องติดหลายยาย
เดี๋ยวมือกล้องนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาเก็บของกัน
แม่เปล่าเก็บเนาะ
ขอโทษนะครับ ลา ทีละชิ้น
โอ้ยวันนี้เต้ยลาเร็วจังเลยอ่ะ
ว่าอยากให้ฮอดจะเก้าโมงสิเนาะ
บัวค่ะ นี่ลูกบอล
เอาคือบ่เห็นผิดเป่าผิดเป่าไป ถ่ายคลิปบ่ อันนี้เป็นคลิปแรกของรอบปีนะครับผมที่ว่าไทย ตอนเต้ยล่ะ ตอนใส่สุดเพชร อันนี้คลิปแรกนะครับ มาเขียวเจ้าของครับถ่ายคลิปเขียวเจ้าของอีก อี พี หนึ่ง เริ่มต้น อี พี แรกนะครับผม อี พี แรก ผมจะได้ถอดสูทนะครับ ครับ
อ๋อ บอกคือผู้บ่าว แค่น้อง ก้อนอีกสามวัน
เห็นละเห็นละ สายลมตดผู้ดังตาม สายลมตดผู้ดังตามกัมพูชาไบ้านอ้ายน้อนังเสียงเอิ้นสั่งน้ำลมเยิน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 ได้ยินเอิ้นแน่บ่น้อ น้องมารอพี่ชายคนเก่ารักสองเราอย่าให้พี่บางให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อสีเมืองเด้อ
เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกาย มีลูกบอล
เอ้ไพ่เอ้ไพ่ เอ้ไพ่ เอ้ไพ่มีลิมุน เอ้ไพ่ลูกนิมิตโอ้ โอ้เจ็บหู หูเป็นสิว นิ้วเป็นสิวฮะ ใจเขาบ่ฮัก ก็เลยบ่อยู่ กายอายุ
สองอยู่ด้วย
เราจะเก็บทีละอย่างนะครับ หัวมอนห่อเอาใส่กล่องนะครับ ตัวตอนนี้กล่องมีกระเป๋า
เจ็ดแปดเก้าสิบพี่ชินจัง อะไรอ่ะสองขวบ พี่ตุ้ยยังไม่ได้จ่าย ยังไม่ได้จ่าย จ่าย เอาไปของคุณป๊อป ก็ให้ต่อไปอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ แม่ไม่เอาหรอก
ไม่เอาไม่เอาหยิบอะไร มานี่บ่บักขี้ดื้อ
ไม่เอาแม่ไม่เอา
บักน้อย
ก่อน
ผมไม่เอาหรอกครับ
ขี้ดื้อขี้ดื้อ น้องยูโร
ผู้ได้เรียกมาไล่ๆไปซื้อข้วยเมียเลี้ยงไป
โอ้ย
ไม่ยัง
เขาจะมาขายข้วย
ไม่ยังก็วางสั่น
ตลาดโคกระบือด้วย
เสียงเอิ้นสั่งน้ำลมเยินเยิน
แม่ประยุทธ์ไปไหน ประยุทธ์ไปซื้อข้วยเมียเลี้ยงเหรอ
พ่ออยู่ตามสัญญาแล้วนะ พ่ออยู่ตามสัญญาแล้ว นี่ลูกบอล แม่ไฟ
เมื่อกี้พ่อเลยแกไว้นี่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 กลับไปถึงรถเข้าไม่ได้กลับมาเอา พ่อบอกพ่อเลย
เสียงเอิ้นสั่งน้ำลมเยินเยินเยินเยอะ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 เยินเยิน อ่ะเยินเยอะเยินเยินอีกเทื่อหนึ่ง ได้ยินเอิ้นแน่บ่น้อน้องมารอพี่ชายคนเก่ารักสองเราอย่าให้พี่มังให้เคลื่อนมาทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อเอย
เต็มกายา
เหงื่อกระเซ็นไรเป็นกายอา ห้อยก่อนหลวงพ่อรวยโอ้
ไม่ใจบังไม่เสีย รักน้อง
ห้อยใจบังไฟพ่อใหญ่แหลมโอ้บ่แม่น ห้อยใจบังไฟพ่อแหลม ลุงป้าดอกหญ้าหลาน
ยังไง เดี๋ยว
เสียงเอิ้นสั่งน้ำลมเย็นเยิน เยิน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 
โอมคาถานิยมมาเสกมนต์ไปข่มหัวใจคนจร
คนจรไม่เป็นอันกินอันนอน ไม่เป็นอันกินอันนอน
โอเคคลิปนี้ไว้สำหรับพี่น้อง
ส่งใจคนจรกลับเมืองลอยเกอ
ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปอ่าไอ้กึมกับไปเบิ่งช่องฟิล์มนราธิปลำเพลิน Official นะครับทุกคนอยากจะมาว่าข่อยว่าถ่ายรูปถ่ายเต่าข่อยถ่ายยูทูบมือ เพราะว่าเขาก็มีช่อง YouTube นะสมมติว่าอยากเบิ่งเต็มๆอีดีกับไปติดตามช่องเขานะครับฟิล์มนราธิป
บ่แต่เจ้าของยังมาถ่ายอยู่
ลำพัง
ฮะลำเพื่อน
Official นะครับ โอเคพี่น้อง
เฮ้ยนี่ขนตาฉันหรือเปล่านี่
ไหน
ฝากใจเป็นเสียงลำเพลินบ่าวเมืองลอยเกินลูกพ่อพระลานชัย
เอาขนตาคือหลายครูอยู่พี่ มันใส่ครูเดียวกันมันสิเป็นอย่างก็คือว่าใส่ครูใหม่
เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครเสียงฟิล์มนี่ไง ส่งตามสายลม
วันนี้เขานอนแบบนี้เมื่อไหร่พอดีแหละฉันจะเอารถไปอันนี้ ไป เมื่อคอนจับ ฮะ เอาเด็กหน่อยสิไปน้ำไหนเขาไปนอนใส่แถวอยู่ห้อง ฮะ เหียกว่า
ไม่มีคนไปด้วยแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
พูดอะไรของมันอ่ะ
แล้วกูไปยินดอกว่าเรื่องบุอยู่ในผับอ้ายเนี่ยหลับกินกู
เป่า
ทำไมเอาเก็บไว้ในรังเธอนั่นแหละเก็บไว้ดีๆ เอาไว้ถ่ายพรุ่งนี้ด้วย จางจางเอา พี่น้องคลิปนี้ไว้สักนี้ครับ
พี่เก็บแต่เต้นโดน อันนี้ผมถ่ายอันพี่ดานในเบิ้งนะครับผม
นี่อัดคลิปปล่อยอีปลาย ตอนเปิดร้านมันเฮ็ดผมว่างาม
ตอนแรกมันบอกว่าบอกว่าไป
เออแล้วบอก เออนี่มันหัวกูลบออกไปแล้วบอก
ตอนแรกบ่ขึ้นแล้วเพราะว่านอนไข้
เนี่ยฉันเลยบอกว่าไป
จะมันใส่สุดอีหยัง
บอสัญญาไปพอดีฉันเห็นมันยาวเอาไปบ่ขึ้นเตยล่าเตี๋ย นี่รถเป็นใคร คืนแน่มันนี้ไม่มาไล่เด้คืนแน่ ก็เลยบอกว่า คืนน่ะมึงซับหน้าซับตาแน่
บอกบ่มีเวลาแต่งให้มันนี่ดีเนี่ยเพราะว่าบางบางมันเลยงานขาไทย
เสียงไอ้ในส่งตามสายลม
โอ้ยกินกูเกือบขาดแล้ว
ครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ผมพ้อกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่องฟิล์มนราธิปลำเพลิน Official นะครับผมบ๊ายบายครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะครับผมบ๊ายบายครับ ผมมาเบิ่งยังบุ